สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Pitt Kitchen ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาหุงข้าวมัน หนึ่งกิโลค่ะ หนึ่งกิโลนี้ก็จะทานกับข้าวมันไก่ได้ สิบ จานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้กระเทียมประมาณ สี่ห้า กลีบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขิงนะคะ ขิงก็ใช้ สอง ชิ้น และนำไปเจียวกับน้ำมันไก่นะคะ น้ำมันไก่ที่ใช้วันนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ เพื่อนๆก็นำลงกระทะแล้วก็เปิดไฟอ่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ หุงข้าวมันไก่ สิบ จานก็ใช้ข้าว หนึ่ง กิโลนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นข้าวเบญจรงค์ค่ะ ถุงสีชมพูนะคะ จะเป็นข้าวหอมค่ะ มีความนิ่ม เราก็จะนำไปซาวน้ำทิ้งสักสองน้ำนะคะ
เป็นจริง
เราเจียวให้กระเทียมหอมแล้วก็มีสีเหลืองนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาข้าวลงมาผัดในกระทะนะคะ หลังจากที่กระเทียมหอมแล้วก็เหลืองแล้วนะคะ เราก็นำมาเทใส่ข้าวแบบนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการปรุงข้าวกันค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วย ผงรสดีนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็เกลือค่ะ เกลือก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ เมื่อใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คนส่วนผสมให้ละลายดีค่ะ และปิดฝากดหุงข้าวได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดหม้อหุงข้าวไปแล้วนะคะ เอ่อ พอข้าวเดือดเนี่ยเราก็เปิดฝาแล้วก็คนส่วนผสม คนให้น้ำมันกับข้าวมันผสมเข้ากันดีค่ะ ช่วงนี้ทำก่อนที่หม้อข้าวจะดีดนะคะ และเราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ รอจนหม้อข้าวดีดนะคะ และหลังจากที่หม้อข้าวดีดแล้วเราก็อย่าเพิ่งเปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ก่อน สิบห้า นาทีค่ะ แล้วค่อยมาเปิดคนข้าว จริงๆแล้วช่วงนี้ก็นำมารับประทานได้เลยนะคะ แต่ว่า เอ่อ เราจะให้ข้าวระอุดี เราก็จะคนข้าวแล้วปิดฝาไว้รออีก สิบห้า นาทีให้ข้าวระอุดีแล้วเราค่อยนำมารับประทานได้ค่ะ หลังจากที่เราทิ้งข้าวไว้ครบตามเวลาแล้วนะคะ อันนี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ปล่อยให้ข้าวระอุดีแล้วก็ข้าวก็จะไม่มีความแฉะค่ะ เป็นตัวร่วนสวยค่ะ สูตรนี้สำหรับผู้ที่ยังหุงข้าวมันไก่ไม่เป็นนะคะ สำหรับท่านที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ